อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะคะทุกๆคน
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมทะเลหมอกกันนะครับ ที่บ้านผมเองนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ หมอกกำลังจะลง มาชมทะเลหมอกกันนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับให้กันด้วยเด้อครับ เด้อมาเที่ยวจังหวัดแพร่บ้านผมเองครับ อำเภอลอง ชมทะเลหมอกได้เลยนะครับ วิวทัศน์กำลังสวยเลยนะครับ นี่ครับกำลังซูมมาใกล้เลยครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ หมอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ ทะเลหมอกที่บ้านผมเองนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อกดซับไปกันด้วยเด้อพี่น้องครับนะครับ ผมก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะลงไปหาญาติที่ฝั่งนู้นนะครับ ข้ามไปต่อเลยนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับ กด sub กันได้เด้อนี่ครับมาชมทะเลหมอกนะครับวันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะครับ มาทำภารกิจที่บ้านนะครับที่แพร่ ครับขอตัวครับสวัสดีครับ